หรือแผ่นดินไทยของเรา นะครับ แต่ผมเองนั้นก็ต้องขอชื่นชม
ให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมของอาสารักษาดินแดน รวมบริจาคร่วมรวมบริจาคเข้ารับการผ่าตัด ผู้ป่วยโรคเลือด และผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
กองอาสาสายแดนจังหวัดสระบุรี ท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดสระบุรีในวันนี้ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าในต้องการที่จะเอาเลือดนั้นเข้าทำการรักษา ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็น ร่มโพธิสมภารที่พวกเรานั้นเทิดทูนและถือเกล้าทูลกระหม่อมแม้ว่าบางคน ถ้าเกิดว่าไปตรวจสุขภาพแล้วไม่ผ่านก็อย่าเพิ่งเสียใจ เราก็ยังมี
จะเช็คก่อนจะสั่งอะไร
เป็นทางซ้ายแล้ว
กี่ครั้งนะคะ แรกเหรอเก่งมาก ได้ จะได้พอๆกับที่ ยังสาวอยู่ ไปนั่งตรงไหน ไปที่ไหนคะพี่ โรงพยาบาล
ไม่เอาใครมา ไม่ได้ ออก ยิงหรือรอ ยังไม่ออก
สอง
นะ
สิบสอง
สิบสองแล้วโอ้สุดยอด ดีฮะอนุโมทนาบุญด้วยสิบสองแล้ว
กี่ครั้งคะ สิบสองไล่มาเรื่อยๆเลย
อนุโมทนา
สิบสองใกล้ได้อีกยี่สิบสี่ สาม
ยกนิ้วด้วยเหรอ เร็วเร็วเราเรา จริงๆทุกคนไม่เกินเกินร้อยสี่ห้า
มาโรงแรมได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวให้
นะคะเชิญด้านนี้แหละค่ะ
ฮะ
ติดเข็มยี่สิบสี่ครั้งให้น้อง
เอา
หัวนะครับ ผมน้อย ได้ได้มีโชว์เลยเนี่ยติดแล้วเนี่ย นี่